สำหรับสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชายแดนนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจกำลังพลโดยยืนยันศักยภาพการควบคุมสถานการณ์ชายแดนนั้นยังมีความพร้อมเต็มที่พร้อมเดินหน้าเยียวยาผู้ประสบภัยต่อเนื่องค่ะและทางนี้นะคะได้ยึดหลักแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เป็นบรรทัดฐานรักษาอธิปไตยของชาติ หลังจากที่นายกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูลผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารณบ้านคลองแผงบ้านหนองยะแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับนะคะท่านได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนจังหวัดสระแก้วจำนวนกว่า สองพันหนึ่งร้อย คนณบริเวณโดมสวนกาญจนาภิเษกรเก้าอำเภออรัญญประเทศค่ะ โดยท่านนายกท่านกล่าวว่าถึงแม้ขณะนี้สถานการณ์ชายแดนนั้นจะอยู่ในความสงบและความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติจะอยู่ในระดับต่ำแต่ทุกฝ่ายยังต้องไม่ประมาทและจำเป็นต้องเดินทางมามอบขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ได้กล่าวขอบคุณชรบในนามรัฐบาลและประชาชนทั้งประเทศที่ได้เสียสละปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มแข็งทั้งการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยและการอยู่ดูแลรักษาทรัพย์สินให้เกิดความอุ่นใจถือเป็นพลังสำคัญที่ช่วยแบ่งเบาภาระของทหารและตำรวจให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มกำลัง นายกรัฐมนตรีให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะดูแลชรบอย่างเป็นธรรมพร้อมมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณามาตรการช่วยเหลือและเยียวยาเป็นกรณีพิเศษเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีและจิตอาสาที่ได้ทุ่มเทเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าที่ผ่านมายังไม่ได้ลงพื้นที่ก่อนหน้านี้เนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไม่เอื้ออำนวยแต่ในวันนี้ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนโดยยืนยันว่ากำลังพลมีความพร้อมมีขีดความสามารถและสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ส่วนกรณีการถ่ายภาพร่วมกับธงชาติไทยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนและยิ่งเมื่อสามารถดูแลรักษาพื้นที่และอธิปไตยของชาติไว้ได้ก็ยิ่งสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันโดยไม่มีนัยยะอื่นใดแอบแฝง ส่วนการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุสู้รบขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะเดินหน้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้งด้านทรัพย์สินปศุสัตว์วัวควายซึ่งมีงบประมาณรองรับอยู่แล้วโดยเป็นการลงทะเบียนครั้งเดียวและบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนสำหรับความคืบหน้าเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่ได้มองว่าเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งแต่จากสภาพพื้นที่จริงในจุดที่เคยมีปัญหาทับซ้อนขณะนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้บุคคลที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้เดินทางกลับประเทศของตนแล้วและไม่น่าเกิดปัญหาเพิ่มเติมโดยกองทัพมีความพร้อมเต็มที่และรัฐบาลเชื่อมั่นว่าจะสามารถปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนได้พร้อมนำเทคโนโลยีมาช่วยตรวจสอบแนวเขตแดนให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น ทั้งนี้ประเทศไทยยืนยันยึดหลักมาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เป็นบรรทัดฐานในการกำหนดแนวเขตแดนและขอให้ทุกฝ่ายยอมรับร่วมกันเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงอย่างยั่งยืน
ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสถานการณ์ที่ยังไม่เอื้ออำนวย เพราะว่าจะมาแล้วเป็นภาระกับ คนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย วันนี้มาก็ เพื่อมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งตอนนี้เขาก็ เหมือนกับที่ที่ภาคอีสานตอนใต้ก็คือยัง ดูแล ชายแดนให้กับ พวกเราอย่างเต็มที่นะครับ ประสิทธิภาพความสามารถ ความพร้อมของกำลังที่เราได้ ดูแลพื้นที่ของเรานะครับทาง กองทัพบกแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับตำรวจตระเวนชายแดนก็ ยัง ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เป็นอย่างดี ก็วันนี้ผู้สื่อข่าวก็คงได้เห็นแล้วว่า เรื่องการเยียวยาพี่น้องประชาชน ที่ ประสบ สภาวะภัยจากการสู้รบเนี่ยเราได้ดำเนินการไป ต้องเรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตอนนี้มีความคืบหน้า แล้วก็จริงๆแล้วตรง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่ใช่ มูลเหตุแห่งปัญหาของการสู้รบ หรือความขัดแย้ง นะครับ ประเทศไทยเรายืนยันว่าใช้หลักหนึ่งต่อห้าหมื่น นะครับให้เป็นที่ชัดเจนกันไปเลยว่าเราจะยึดหลัก มาตราส่วนนั้นที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเป็น บรรทัดฐานในการกำหนดเขตแดนของประเทศ